ซับในอริยวินัยในยะที่หนึ่งพิุทั้งหลายซับห้าประการเหล่านี้มีอยู่ห้าประการเป็นอย่างไรคือทรับคือศรัทธาซับคือศีลรับคือสุตตะรับคือจาคะรับคือปัญญาพิขุทั้งหลายก็ทรับคือศรัทธาเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลาย อริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธาย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตัดสรู้ของตถาคตว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลาจากกิเลสเป็นผู้ตัดสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างจมแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าซัพ์คือศรัทธาพิขุทั้งหลายก็ซัพ์คือศีลเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จเป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้เรียกว่าทรัพย์คือศีลพิกุทั้งหลายก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลาย อริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพระหูสูตรทรงสุดตะสั่งสมสุดตะเป็นผู้ได้สดับมามากทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิซึ่งทำทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศโรมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เรียกว่า ซั์คือสุดตะภิกุทั้งหลายก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไรภิกุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีใจปราศจากมนทินคือความตระหนีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่ารัพย์คือจาคะพิกุทั้งหลายก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันอย่างถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไปเป็นอริยะชํ้แรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เรียกว่า ทรัพย์คือปัญญาภิขุทั้งหลายนี้แลทรั์ห้าประการผู้ใดมีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวมีศีลอันงามอันพระอริยะชอบใจสรรเสริญมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรงบัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าไม่เป็นคนขัดสนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมเน,อเนืองเนืองเถิด